สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้นาดาก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ จะพักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่จังหวัด ภูเก็ตนะคะพี่น้อง อากาศก็ ฝนตกนะคะ มาถึงเมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะพี่น้อง ฝนตกนู่นนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะยังได้ข่าวว่าภูเก็ตก็ก็ตกนะคะ จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ตช่วงนี้ฝนเออ จะตกมากเลยค่ะพี่น้อง เมื่อวานนาดาก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเออเดินทางอยู่นะคะ ไม่ไม่ไม่สะดวกที่ว่าเออจะทำคลิปทำอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ตอนนี้นาดาก็มาพักอยู่ที่โรงแรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มาพักที่ โรงแรมในเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะจ๊ะพี่น้อง ก็มากันกับหลานกับลูกสาวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ขับรถไปต่อไม่ไหวค่ะพี่น้องต้องพักก่อนค่ะ เพราะว่าทั้งลมทั้งฝนนะคะ ถ้าว่าเราเดินทางต่อไปมันก็จะอันตรายอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้นาดาก็จะมาพูดเรื่องเอ่อมีคนถามมานะคะว่าเออ พี่พี่เออช่วยแนะนำหนูหน่อยถ้าว่าเออฝรั่งอ่ะมาเดทกับเราแล้วแล้วเขาไม่เปย์เราอะไรแบบนี้คล้ายๆว่าไม่ให้ตังเราอะไรแบบนี้มาหาเราแล้ว ไม่เปย์ไม่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ จะเดินต่อไม้หรือว่าจะพอแค่นี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ คลิปนี้นาดาก็จะมาตอบว่า มันแล้วแต่นะคะ แล้วแต่จะคิดนะคะว่าเออเขาดูแลเราดีไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้นะจ๊ะแรกๆเขาก็อาจจะไม่เปย์เราหรอกค่ะพี่น้องเขาก็ดูเราก่อนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เราอย่าไปคิดตรงไอ้ตัวเงินเขานะคะ พี่น้องเพราะว่าเราถ้าเราเขาจะคบกับเราด้วยความจริงใจเราก็ดูดูเขาไปก่อนค่ะ พี่น้อง ดูกันเออเดี๋ยวเผื่อรอบหน้าเข้ามาอีกอะไรแบบนี้นะจ๊ะเขากลับไปเมืองเขาแล้วเขาจะติดต่อเรามาอีกไหมอะไรอีกไหม แบบนี้นะคะพี่น้อง อยู่ๆเขาจะมาให้เราเป็น แสนแสนอย่างนี้มันมันไม่ใช่นะคะพี่น้องเพราะว่าฝรั่งเขาก็ดูดูผู้หญิงไทยเหมือนกันนะคะเขาก็ดูผู้หญิงเหมือนกันค่ะ จะมาให้ รู้จักกันไม่รู้จักเพิ่งมารู้จักกันเดทแรกเดทอะไรแบบนี้จะมาให้เขาเปย์เลย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ พี่น้องอย่างของนาดาเองก็เหมือนกันค่ะ เมื่อสมัยก่อนที่แฟนนาดาบินมาก็แบบนี้นะคะพี่น้อง เขาไม่ได้มา สร้างอะไรให้เราเลยอะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเขาก็ดูเราเหมือนกันเขาก็กลัวเราเออ หลอกเขานะคะ พี่น้อง จนเขาว่าเออเดทสองเดทสามเดท เขาบินมาหาเราเรื่อยๆก็คุยติดต่อกันเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ดูดูไปก่อนค่ะ อยู่ๆจะมาให้เขาเปย์อย่างนู้นซื้อของอย่างนู้นอย่างนี้ให้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะสมัยนี้ด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่า เอ่อโลกออนไลน์มันก็มีเยอะนะคะที่ว่าเราไปหลอกเขาเขาหลอกเราอะไรมันก็มีนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าแต่ฝรั่งหลอกคนไทยนะคะคนไทยหลอกฝรั่งก็มีนะคะพี่น้อง เขาก็กลัวค่ะเพราะว่ามันมีข่าวออกมาเยอะนะคะพี่น้องช่วงนี้นะคะฝรั่งเขาก็ดูเออ เอ่อดูข่าวดูอะไรทางออนลงออนไลน์อะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อะไรนะทางเว็บเอ่อไทยบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ แฟนนาดานี่แกจะดูประจำเลยนะคะเออข่าวในไทยบล็อกนะคะพี่น้องเว็บเว็บไทยบล็อกนะคะแฟนนาดาแกจะดูเอ่อในเว็บไทยบล็อกอะไรแบบนี้นะคะแกจะติดตามฝรั่งคนนู้นมาลงเออเรื่องราวแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะเขาจะได้ เขาจะให้ชาวยุโรปได้ดูนะคะพี่น้อง แฟนนาดาแกจะดูเว็บไทยบล็อกนะคะ มันก็จะมีออกข่าวเรื่อยๆนะคะว่าผู้หญิงไทยหลอกฝรั่งบ้างฝรั่งหลอกคนไทยบ้างอะไรมันก็มีปะปนกันไปนะคะ อยู่ๆเราก็จะมาให้เขาเปย์เลยอย่างนี้มันยากนะคะพี่น้องก็ดูดูไปค่ะคบ ถ้าว่าจะเดินสายฝอก็ดูหลายๆคนนะคะเผื่อเผื่อเลือกนะคะพี่น้อง แต่บางคนโชคดีก็เออเดทแรกเขาก็มาซื้อของให้เราซื้อไอ้นู้นซื้ออันนี้เปย์เงินให้เราอะไรแบบนี้นะจ๊ะ มันก็เป็นคนๆไปนะคะ ถ้าคนไหนดวงดีเขาก็ได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ แต่นันดาก็บอกว่าให้ให้คบหลายๆคนค่ะเผื่อเผื่อเลือกค่ะพี่น้องเผื่อเลือกนะคะ บางคนมันก็ขี้เหนียวนะคะมันไม่ค่อยเปย์หรอกฝรั่งค่ะ เขารู้จักคิดค่ะพี่น้องบางทีเขาก็เออไม่ได้ขี้เหนียวนะคะพี่น้องแต่เขาใช้เงินแบบระมัดระวังฝรั่งเขาจะถูกสอนมาแบบนั้นนะคะพี่น้อง กะเกณฑ์การใช้เงินนะคะเพราะว่าประเทศเขาอ่ะเขาต้องพึ่งตัวเองนะคะพี่น้อง เขาต้องพึ่งตัวเองตลอดนะคะประเทศเอ่อทางยุโรปนะคะพี่น้องไม่มีใครที่ว่าจะไม่ทำงานนะคะฝนตกฟ้าร้องหิมะลงก็ต้องเออไปทำงานนะคะ มันก็ธรรมดานะคะเพราะว่าการใช้เงินใช้อะไรเขาเขาก็ต้อง เอ่อดูแลเรื่องเงินเขานะคะพี่น้องฝรั่งนะคะ <coughs> อยู่ๆจะให้ <coughs> เขามาเปย์เราเลยแบบนี้มันมันเป็นไปไม่ได้นะคะพี่น้อง นั่นนะคะก็มีน้องเขาถามมานะคะว่าพี่ พี่เดินสายฝอมานานแล้วอ่ะถ้าฝรั่งไม่เปย์เราอ่ะฝรั่งอ่าฝรั่งมามาเดทครั้งแรกนะคะ เอ่อว่าเราจะพอไหมเอ่อจะบอกเลิกไหมเพราะว่ามาครั้งแรกเขาไม่เปย์เราอะไรแบบนี้นะคะ พี่ก็จะมาบอกน้องนะคะว่าดูดูไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งตัดสินเขานะคะบางทีเขาเออ ดูเราก่อนแบบนี้ว่าเราจริงใจไหมอะไรไหมไปกันได้ไหม อะไรเคมีตรงกันไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องมันหลายอย่างนะคะ เออว่า คนเรานะกว่าจะมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องมันมันมันยากค่ะ ไม่ว่าจะคนไทยฝรั่งนะคะเดี๋ยวนี้มันมันเหมือนกันหมดนะคะพี่น้อง คนไทยเองมันก็ไม่ใช่มาเปเรานะคะบางคนมันก็หาเช้ากินค่ำก็เหมือนฝรั่งนะคะฝรั่งก็ หาเช้ากินค่ำก็มีนะคะพี่น้องไหนจะผ่อนบ้านผ่อนรถมัน คือคือ เหมือนคนไทยทุกอย่างค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเพียงคำว่า คนละสีผิวกับเราต่างชาติมันแค่นั้นนะคะแล้วก็เงินค่าเงินเขามันเยอะกว่าเงินประเทศไทยเขาถึงบินมาประเทศไทยได้ค่ะพี่น้อง ฝรั่งบางคนบินมาประเทศไทยเงินหมดก็มีนะคะพี่น้อง หาทางกลับบ้านไม่ได้ก็มีอะค่ะก็เดือดร้อนเขาสถานทูตเขาก็ต้อง ส่งตัวกลับบ้านอะไรอีกนะคะมีเยอะแยะไปค่ะพี่น้องที่ภูเก็ตนะคะก็มานอนเอ่อข้างทางอะไรมันก็มีนะคะพี่น้องมานอนหน้าร้านเขาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ มันเอากระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็มานอนนะคะบางทีมันก็หมดตังค์เหมือนกันเมื่อคืนนี้นาดาไปเอ่อ เมื่อคืนนาดาออกไปซื้อของที่สุราษฎร์อะค่ะตอนค่ำที่มาถึงโรงแรมแล้วอะค่ะ ถึงนาดาก็ออกไปหาของกินนะคะก็มีฝรั่งคนหนึ่งค่ะพี่น้องแบกเป้ใหญ่เลยนะคะฝรั่งอะแบกแบกเป้ใหญ่เลยนะคะแล้วก็เออมานอนมานอนอยู่หน้าร้านเขานะคะร้านแต่ว่าร้านเขาใส่กุญแจเขาปิดล็อกไว้แล้วนะคะฝรั่งมันก็มานอนอยู่ตรงนั้นนะคะพี่น้อง คนไทยผ่านไปผ่านมาก็มองดูฝรั่งนะคะฝรั่งมันก็ไม่ได้สนใจนะคะมันมันมานอนอยู่ตรงนั้นนะคะพี่น้อง นั่นนะคะ ไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนมันจะรวยนะคะพี่น้องมันก็ทำงานทำการเหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนคนไทยทุกอย่าง ปีไม่ปีเราก็ดูเข้าไปนะคะเพื่อนพี่น้องเผื่อเขามารอบหลังรอบอะไรแบบนี้ถ้าว่าเขาเห็นเราจริงใจเผื่อเขาเออจะเปย์ให้เราบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าไปคิดมากนะคะคบเอ่อคนหลายๆคนอะไรแบบนี้นะคะมันจะ ดีที่สุดนะคะพี่น้อง ต้องคบคนเอ่อคบหลายๆคนนะคะอย่าไปคบคนเดียวค่ะเผื่อเลือกนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยคลิปนี้นาดาก็มาตอบนะคะมาตอบผู้ที่เดินสายฝอนะคะว่าถ้าฝรั่งไม่เปเราจะ เอ่อเดินต่อไปไหมอะไรแบบนี้นะคะเราจะต้องอยู่กับฝรั่ง อีกไหมจะติดต่อกันอีกไหมถ้าเขาแชทมาถามอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่นะคะพี่น้องดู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 เอาค่ะพี่น้องดูว่าความจริงใจเขามีให้เราไหมเขากลับประเทศไปแล้วเขาเออ มาพูดคุยกับเราไหมทักแชทมาหาเราอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าว่ามันไม่ค่อยทักเรามาหรือว่า เออ ไม่ค่อยถามเราอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยแชทนะคะพี่น้องคล้ายๆว่าหายเงียบไปเลยอะไรแบบนี้นะคะก็เตรียมตัวหาคนใหม่นะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่เอาเรานะคะฝรั่งนะคะ มันมันมันหลายเรื่องนะคะพี่น้องเพราะว่ารักทางไกลนะคะอุปสรรคในการเดินทางบางทีก็ค่าเครื่องบินก็แพงแพงนะคะพี่น้อง ค่าเครื่องบินก็แพงนะคะเดี๋ยวนี้ก็เออพันกว่ายูโรนะคะพันสามพันสี่พันห้ายูโรอะไรแบบนี้นะคะเครื่องบินแพงมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะคะ มันไม่ เมื่อก่อนนี้ค่าเครื่องบินมันก็ไม่แพงมากนะคะเดี๋ยวนี้ค่าเครื่องบินแพงแพงจริงๆอะค่ะพี่น้อง ฝรั่งกว่าจะมาบ้านเราได้เขาก็ทำงานอยู่หลายเดือนนะคะเขาต้องเก็บเงินเก็บทองนะคะกว่าจะบินมาหาเรานะคะ บางคนก็ไม่มีเงินหรอกค่ะพี่น้อง นั่นนะคะคลิปนี้นาดาก็ ให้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 น้องๆที่เดินสายฝอนะคะ คิดดูนะคะว่าเออจะจะไปต่อไหมหรืออะไรไหมก็ก็พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง เปไม่เปก็คบคบไปก่อนนะคะพี่น้องถ้าเขาบินมาหาเราก็แสดงว่าเขาก็อาจจะจริงใจกับเราก็ได้ค่ะบางคนก็โชคดีนะคะบางทีเขากลับไปแล้วก็กลับมาหาเราอีกอะไรแบบนี้นะคะคบคบไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องอย่าไปคิดอะไรมากค่ะ เดี๋ยวนี้คิดมากไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องก็ให้เรานิดเราหน่อยก็เอาไปก่อนนะคะ ถ้าเราเดินสายฝอนะคะพี่น้อง เนี่ย เสียงฝนมามืดอีกอะค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย จะไปไหนได้อันนี้ ขับรถก็ต้องเอ่อ ระวังนะคะเพราะว่าฝนมันตกนะคะ สุราษฎร์ภูเก็ตเอ่อพังงาไม่รู้ชุมพรจะตกไหมคะตอนที่นาดามาไม่ไม่ตกนะคะ ขากลับนี่ไม่รู้จะตกไหมนะคะพี่น้องฝนนะคะ คลิปนี้นาดาก็มาตอบนะคะมาตอบผู้ที่เดินสายฝอนะคะว่ามาเดทครั้งแรกแล้วฝรั่งไม่เปย์เราจะเดินเราจะไปต่อกับฝรั่งคนนี้ไหมอะไรไหมนะจ๊ะให้พิจารณาเอานะคะพี่น้องเพราะว่าคบกันครั้งแรกเราจะไปเอาของเขาเลย จะให้เขาเปย์เราเลยแบบนู้นแบบนี้มันก็ยากนะคะพี่น้อง ให้คิด ดูดีๆนะคะดูดีๆค่ะพี่น้องถ้าว่า เออเขามีความรักให้เราหรือว่าจะเอาเราไปอยู่เมืองลงเมืองนอกนี่ก็ไปนะคะ พี่น้องถ้าว่าเขาจริงใจกับเรานะคะ แต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูให้ดีก่อนนะคะ คลิปนี้นาดาก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ